สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 12 กันยายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับสื่อดังของอังกฤษนะครับมาเจาะตัวแทนซาร่าที่มีอยู่ในตลาดนะครับว่าใครเข้าตาใครมีโอกาสบ้างนะครับซาก้า-บั๊ปเป้-โบเว่น,คุโบะแล้วก็อื่นๆเดี๋ยววันนี้รวบรวมเรื่องนี้มาฝากกันรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆด้วยนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์นะครับกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับรับประกันคุณภาพให้ 15 ปีไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาด้วยเช่นกันโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยนะครับรถยนต์ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับอย่าลืมนะครับดื่มไหมครับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะครับ ก็มาเริ่มต้นประเด็นข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับ เอา เก็บตกเกี่ยวกับทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนละกันก็มีศึกยูโร รอบคัดเลือกนะครับแบ่งกลุ่ม J นะครับก็จะมีโปรตุเกสของทางโชต้าได้ลงเล่นนะครับเจอกับลักเซมเบิร์กปรากฏว่าโชต้าเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำ2แอสซิสต์บวกกับอีกขออภัยทำ2ประตูบวกกับอีก1แอสซิสต์เท่ากับว่ามีส่วนร่วมถึง3ลูกเลยทีเดียวนะครับนี่ โดย stat ที่ออกมาก็น่าประทับใจซะด้วยนะครับนี่มี นะครับอย่างที่บอกว่า มียิง2ลูก1แอสซิสต์ <coughs> มียิงตรงกรอบ2ครั้งแล้วก็เป็น2ประตูนะฮะ จากการยิงทั้งหมด4ครั้งแล้วก็สร้างสรรค์โอกาส นะครับ Big Chance Miss เนี่ยก็มีแบบเหมือนกับยิงพลาดโอกาสหลักไป2ดอกนะฮะแล้วก็มียิงชนเสาชนคานไป1ดอกด้วยจริงๆอาจจะต้องควรจะแบบได้ลูกแฮตทริกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มี key pass อีก1อันนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมพวกเราผู้เล่นเราที่ไปเล่นในศึก พวกทีมชาติในรอบนี้ทุกคนเลยนะแม้ว่ากระทั่งกักโปก็เล่นได้ดี คนนั้นคนนั้นคนนี้คนนั้นก็แบบอยู่ในมาตรฐานที่ดีเกือบหมดเลยนะฮะเรียกได้ว่ามันเป็นเบรกทีมชาติที่1ไม่มีใครบาดเจ็บ2แล้วก็ฟอร์มการเล่นดีด้วยก็ใกล้จะจบแล้วครับสำหรับเบรกทีมชาติส่วนค่ำคืนนี้จริงๆยังมีกัปตันร็อบโบ้นะฮะ ลงเล่นอยู่ในเกมอุ่นเครื่อง นะครับศึกสายเลือดของเกาะอังกฤษนะครับระหว่างสกอตแลนด์กับอังกฤษเจอกันนะครับนี่กัปตันล็อบโบเจอกับกัปตันแฮร์รี่เคนที่ถ่ายรูปรูปนี้ก็เท่มากดังนั้นคืนนี้ก็รอดูว่ากัปตันล็อบโบจะพาทีมสกอตแลนด์สู้กับอังกฤษไหวไหมนะฮะ ในขณะที่เบนโดกนะครับ ต้องเอามาเล่าให้ฟังกันสักหน่อยเมื่อวานนี้มี ทัวร์นาเมนต์ U21 ด้วยคือมันก็จะมีแบบ U21 คัดเลือกยูโรคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ยไปนะ ซึ่งเบนโดกติด U21 ครับ ของสกอตแลนด์แม้ว่าเพิ่งจะอายุ 17 ปีก็ตาม ติดก่อนอายุตัวเอง 4 ปีอะแบบข้ามรุ่นเลยนะฮะ แล้วเมื่อวานนี้โอ้โห เผาสเปนยับ คือฟอร์มย้ำว่าฟอร์มส่วนตัวเลยนะเผาสเปนยับ 1-1 การพลิกบอลการไปกับบอล ผู้เล่นสเปนหัวปั่นอ่ะให้ดูตัวอย่างลูกนี้ นี่ครับเลี้ยงผ่าน2ตัวเลยปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไถเลยไถเข้าไปไถเข้าไปโอ้โหแล้วก็ยิงติดเซฟแต่ว่าคือป่วนมาก ป่วนจนถึงขั้นที่ว่า นะฮะ นี่ เหล่าบรรดาแฟนบอลสเปนนะครับนี่ทางจอสเขาไปรวบรวมมาให้นะอันนี้แฟนบอลสเปนพูดถึง เนี่ยพูดเป็นภาษาสเปนแล้วก็แปลงมาเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งให้ฟังก็อารมณ์ประมาณว่าแบบโอ้โหเบนโดกแม่งสุดยอดมากโอ้โหคนเดียวแม่งแบบป่วนสเปนของพวกเขาได้ speed ไปกับบอลสุดยอดอ่ะว่ากันไปหรือแบบเบนโดกโอ้โหเด็ก17จากลิเวอร์พูลแต่ติด U21 แล้วสุดยอดนะบางคนบอกว่านี่คือเพชรในกำมือของลิเวอร์พูลโอ้โหเป็น แบบมันเป็นเลเวลการเล่นที่ระดับสูงมากอะไรแบบนี้ยากที่จะหยุดเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น diamond อายุ17ปี speed ทุกสิ่งทุกอย่าง ยอดเยี่ยมโอ้แล้วเพียบไปหมดไม่ใช่แค่ 3-4 คอมเมนต์นะ เนี่ย ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ แล้วบอกอยู่ในมือเจอเก้นคล็อปด้วยเดี๋ยวจะได้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคล็อปถึงให้ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ในปีนี้อะไรแบบเนี้ยโอ้โห นี่แฟนบอลสเปนเขา เนี่ยครับคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับผมให้ดูตัวอย่างนะ ก็ถือว่า เรามีเพชรจริงๆส่วนนี้ฮะ สูบอากาศออกซิเจนครับสำหรับอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์เดี๋ยวจะมีเจอกับโบลิเวียไม่รู้เตะหรือยังตอนเช้านี่ไม่รู้ว่าเตะวันนี้หรือวันไหนผมก็ไม่ค่อยได้ดูโปรแกรมแต่เอาเป็นว่า โบลิเวียหลายคนทราบนะว่าเป็นชาติที่ สนามแข่งเขาแล้วก็เมืองเขาอยู่สูงกว่าน้ำทะเล กว่า 3,600 เมตรนะครับดูสิเหมือนขึ้นมาเตะกันบนเขาอะครับ 3,600 เมตรเลยนะฮะแล้วมันทำให้อากาศออกซิเจนบนนั้นมันก็ต่างจากข้างล่างคนที่ไม่เคยปรับตัวใช้ชีวิตอยู่บนนี้คนที่เพิ่งมาแบบใหม่ๆ จะเจอกับปัญหาอากาศหายใจออกซิเจนไม่พอร่างกายอ่อนล้าปวดหัวนู่นนี่นั่นทำให้นักบอลหลายๆคนที่เคยมาเตะที่นี่จะแข่งดังไม่ดัง ทุกคนต้องผ่านการสูบ แบบต้องเพิ่มออกซิเจนเข้าร่างกายเช่นเดียวกับ แมคคลิเตอร์ของเรานะครับอันนี้ก็นำมาฝากกันเป็นสีสันทีนี้เกี่ยวกับเรื่องทีมชาติสักนิดนึงของเจอร์เก้นคล็อปวันนี้ล่าสุดสกายสปอร์ต เยอรมนีสื่อดังของเยอรมนี confirm นะครับว่า ทางสมาคมฟุตบอลเยอรมันสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมัน DFB เนี่ยได้มีการติดต่อหาเจอร์เก้นคล็อปจริงๆและแบบ ติดต่อในที่นี้ก็คือบอกคล็อป โอเคเราไม่ต้องให้คุณออกจากลิเวอร์พูลนะครับ คุณ อยู่กับลิเวอร์พูลต่อแต่คุณปลีกเวลาตอนเบรกทีมชาติ มาคุมเยอรมันได้ไหม เอาแบบนั้นได้ไหม ผมให้พวกเราให้คุณคุมควบเลย แต่คำตอบจากเจอร์เกนคล็อปคือ no ตืด ไม่ ขอโฟกัสกับลิเวอร์พูล นะขอโฟกัสกับลิเวอร์พูลไม่ไปเยอรมัน คือไม่อยากจะมานั่งเสียสมาธิคุม2ทีมมันเกินจริงไปหน่อยดังนั้นเนี่ยอันนี้มันคือสิ่งที่ทีมชาติเยอรมันเขารู้อยู่แล้วเขาเลยเบนเป้าไงฮะไปหาจูเลียน นาเกลมันแทนว่าเป็นเป้าหนึ่งอันดับหนึ่งในตอนนี้แต่ว่าพูดถึงโรดี้โฟเลอร์นิดนึงแล้วกันนะครับคนนี้ปัจจุบันเขาเป็นผอ.ในทีมชาติเยอรมันนะฮะแต่ว่าเขาต้องมาคุมทีมแทนฮันซี่ฟลิกไปก่อนในเกมที่เดี๋ยวจะมีอุ่นเครื่องเนี่ยกับฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่า แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเองด้วยนะโฟเลอร์เขาบอกเขาไม่คาดหวังว่าตัวเขาจะมาแบบมีลุ้นมาเป็นกุนซือถาวรไม่เอาขอคุมนัดนี้ให้ผ่านช่วยทีมชาติไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขอแบบ รอดูว่าใครจะมาเป็นกุนซือทีมชาติคนต่อไปแล้วก็จะทำงานร่วมกันช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่เหมือนที่สนับสนุนฟลิกก่อนหน้านี้นะครับ โฟเลอร์คนผมขาวเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เอาด้วย เอาคนที่เขาเก่งจริงมาคุมดีกว่านะครับ ก็ดูทรงแล้วก็อาจจะจบที่ยูเลียน นาเกลมันครับเป็นเต็งจ๋าๆเลยในตอนนี้ทีนี้ครับมากันที่เรื่องหัวข้อหลักที่ผมนำมาฝากในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง Liverpool's option to replace Mo Salah นะครับ option ทางเลือกที่จะมาเป็นตัวแทนซาร่าในอนาคต จากมุมมองของสื่ออย่าง The Athletic UK บทวิเคราะห์ตัวนี้จาก Athletic UK นะครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่า Andy Jones แล้วก็มาร์คอะไรนะมาร์คคารีนะก็วิเคราะห์จากสถิติจากข่าวจากความเป็นไปได้วิเคราะห์จากหลายๆมุม น่าสนใจเลยทีเดียว อ่ะไล่เรียงกันไปเขาก็แบ่งเป็นหัวข้อนะครับว่าซาร่าเนี่ยเป็นแบบคนที่ฟอร์มสม่ำเสมอมากดังนั้นคนที่จะมาแทนซาร่าก็อาจจะต้องมีคุณภาพนิดนึงเหมือนกันแบ่งเป็นหมวดหมู่ดังต่อไปนี้หมวดหมู่แรกเราจะเห็นคำว่า The Galactico หรือก็คือแบบเมื่อเสียสตาร์อย่างโมซาร่าไป ก็ต้องแทนด้วยสตาร์นี่คือหมวดแรกนะมันมีหลายหมวดนะครับ ก็ต้องแทนด้วยสตาร์แน่นอนว่าเมื่อคุณมีโอกาสที่จะขายซาร่าได้ในอนาคตอาจจะซัมเมอร์หน้า100ล้าน150ล้านคุณก็นำเงินตรงนั้นไปซื้อสตาร์เลยไปจ่ายให้กับสตาร์เลยเช่น คลียันเอ็มบัปเป้นี่เขาบอกนะคลียันเอ็มบัปเป้ ปีหน้าจะหมดสัญญาเป็น free agent นะดังนั้นลิเวอร์พูลไม่ต้องเสียค่าตัวก็เอาเงิน100ล้าน150ล้านเนี่ยมาแบ่งจ่ายเป็นค่าเหนื่อยให้กับเอ็มบัปเป้ดีกว่า แต่ทีเนี้ยหยุดอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้มาสู่ความเห็นของผมโค้ชแอคที่ผมอยากจะแย้งข้อนี้ก็คือ ตรงนี้ผมตั้งข้อสงสัยนะครับ เอ็มบัปเป้ผมไปดูข้อมูลมาเอาคร่าวๆแล้วกันรับค่าเหนื่อยหลักปอนด์นะสัปดาห์ละประมาณเกือบ 900,000 ปอนด์3 เท่า ที่ต่างเลยว่า3 เท่าจากโมซาร่าค่าเหนื่อยนะครับ คิดเป็นปีปีละ46ล้านปอนด์นั่นแปลว่า ก็โอเคละเอาเงิน จากการขายซาร่ามาจ่ายค่าเหนื่อยเอ็มบัปเป้ได้ 3-4 ปีเลยเอาสิ ก็น่าสนใจนะซึ่งเนี่ย The Athletic UK เขาบอกว่ามันมีมุมเป็นไปได้ตรงนี้ไงเพราะลิเวอร์พูลมีเงินตรงนี้สามารถมาจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะได้แต่ว่าในบทวิเคราะห์ไม่ได้พูดถึงเลยว่าเฮ้ย จริงๆในแง่ของความเป็นจริงนักเตะฟรีเอเย่นสมมติถ้าจะซื้อนะมันมีเงินกินเปล่านะ อาจจะเงินให้เอเย่นเงินให้นักเตะเงินให้ครอบครัวนักเตะ ซึ่งก้อนที่จะให้เอ็มบัปเป้ที่เป็นเงินเปล่า ผมว่ามี30 40 50 ล้านอีกก้อนหนึ่งแน่ ก็ถ้ากล้าทุ่มหน่อยมันก็มีลุ้นแหละ แต่อีกอย่างหนึ่ง แล้ว ลิเวอร์พูล นะฮะ จะสามารถเอาชนะใจแบบเอ็มบัปเป้เหนือกว่ามาดริดได้ไหมเพราะเรารู้กันมาตลอดว่าใจเอ็มบัปเป้มันคือเรอัลมาดริดเรารู้กันมากี่ปีแล้วใช่ป่ะ ไปแย่งกับมาดริดแม่งก็ยากนั่นคืออีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามรายงานข่าวจากสื่อฝรั่งเศสตอนนี้ก็คือเอ็มบัปเป้ อยู่กับทีมต่อใช่ป่ะเคลียร์ใจกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วหลังมีปัญหากันรอบที่2ซึ่งเจ้าตัวก็อาจจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่ต่อสัญญารอบนี้ก็ขออาจจะมีค่าฉีกสัญญาใส่ไว้แบบเหมาะสมสักก้อน100 ล้านอะไรแบบเนี้ย ซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเกิดมีการต่อสัญญากับเอ็มบัปเป้เกิดขึ้นแล้วมีการใส่ค่าฉีกสัญญาจริง มันไม่ใช่แค่เสียค่าเหนื่อยแล้ว ค่าเหนื่อยไอ้ปีละ46ล้านปอนด์นี่ก็ว่าโหดแล้วคุณต้องมาจ่ายค่าตัวอีกหลักร้อยล้านซึ่งตรงนั้นผมมองว่าการซื้อเอ็มบัปเป้ ผมพูดอย่างนี้นะและเพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองแสดงความเห็นนะ การซื้อเอ็มบัปเป้ ขัดต่อนโยบายสโมสรลิเวอร์พูลคือการยืนด้วยลำแข้งตัวเองมันเป็นการบั่นทอนทำให้ ทุกอย่างไม่สมดุลแน่ๆในเรื่องของการเงินเพื่อนๆใครรู้สึกแบบผมบ้างพิมพ์เลข9มาแล้วกัน มัน คือจริงๆถ้าเจ้าของเราเป็นคนกล้าทุ่มหรืออะไรมากกว่านี้นะ ก็อาจจะแบบเอ้ยมันก็ได้แต่ว่าไอ้ด้วยความที่ถ้ายังเป็น FSG อยู่และเป็นโมเดลนี้คือโมเดลที่ คือการซื้อเอ็มบัปเป้จะเป็นการทำลายโมเดลนี้ซึ่งลิเวอร์พูลคงไม่ FSG คงไม่ทำลายโมเดลนี้นึกภาพออกไหมฮะ อ่ะนี่ก็คือในหัวข้อของกาลาติโก้นะครับต่อมาอีกคนนึงก็คือ บูกาโยซาก้าคนด้านซ้ายเนาะของอาร์เซนอลอันนี้คือแบบตอบโจทย์มากอายุ22ปีอายุน้อยกว่าซาร่า10ปีเหมาะสมแต่ว่าเพิ่งเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลฉบับใหม่ไป4ปีนะเพิ่งต่อสัญญาไปแต่ว่าเป็นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายสเปคเดียวกันเลยแล้วเก่งมาก พัฒนาได้อีกเยอะ แต่ปัญหาใหญ่สุดก็คือคุณจะคุยอย่างไรที่จะยอมให้อาร์เซนอลปล่อยตัวออกมาและก็จะคุยยังไงที่จะยอมดึงให้นักเตะออกมาจากสโมสรที่ปั้นเข้ามาตั้งแต่เด็กสโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กอย่างอาร์เซนอลได้ตรงนี้เป็นการบ้านที่ท้าทายก็คือยากหน่อยแหละนะครับมีความยากอยู่ในตัว แล้วก็เขาก็เขียนนะในบทวิเคราะห์ว่าปัญหาคือจะเอาตัวท็อปที่เก่งๆเนี่ย มันก็มี ตัวท็อปนะแต่ตัวท็อปไอ้ที่เป็นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายเนี่ยน้อย ส่วนใหญ่มันจะเป็น ปีกซ้ายถนัดเท้าขวาเช่นคีชาคาบาเชเลียมาเล่นอีกฝั่งหนึ่งมาเล่นด้านซ้าย วินิซิอุสจูเนียร์ก็เล่นด้านซ้ายแล้วนี่ยังไม่รวมถึงความยากง่ายนะเอาแค่ว่าตัวท็อปฝั่งซ้ายมันเยอะกว่าฝั่งขวา ทำให้ตัวเลือกฝั่งขวามันน้อยกว่านะครับ มาดูท้ายที่2ครับ Type ที่ 2 คือพรีเมียร์ลีก Ready Replacement คือพวกที่มีประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อนแล้วก็เป็นตัวที่ฝีเท้าดี เขาก็ยกตัวอย่างคนแรกมาเลยครับนั่นก็คือ เมื่อกี้พูดถึง2คนนี้เนาะว่า มันเป็นปีกโคละฝั่งซึ่งมันไม่ตอบโจทย์นะฮะอันนี้ต้องย้ำเพื่อนๆหลายๆคนจริงๆนะฮะส่วนโบเว่นนี่ฝั่งเดียวกับซาร่าเป๊ะเลย นะฟอร์มก็กำลังยอดเยี่ยมเลยกับเวสต์แฮมตอนนี้อายุ26นะครับ ปีหน้าอายุ27ตรงนี้แหละไออายุ26ปีหน้า27เนี่ย เป็นเกินสเปคลิเวอร์พูลตรงเกินนโยบายลิเวอร์พูลที่ซื้ออายุนักเตะอายุไม่เยอะไม่เกิน25 26ปีซึ่งผมมองว่าถ้ารอปีหน้าอายุเยอะอีก คนนี้น่าจะยากนะแต่เขาก็ย้ำนะว่าลิเวอร์พูลตามดูฟอร์มมานานซึ่งจริงครับลิเวอร์พูลตามดูฟอร์มคนนี้มานานเพียงแค่ว่าที่ผ่านมาไม่มีมุมจะขายซาร่าเลยก็เลยไม่ซื้อ ผมตั้งข้อสงสัยเรื่องอายุเอาไว้ส่วนเรื่อง จะมีไมเคิลโอริเซ่พูดปากเปล่าแล้วกันนะโอริเซ่นี่เขาก็บอกก็ดีนะอายุอันนี้อายุน้อยอายุ21ปีแล้วก็ฝีเท้าดีสถิติการพาบอลขึ้นหน้าก็ไม่แพ้โบเว่นเลย หรือจะเป็นเลรอยซาเน่ของบาเยิร์นนี่ก็ฝีเท้าได้เลยแบบมันเหมาะสมเลยแหละปีกขวาถนัดเท้าซ้ายเหมือนกันเลยนะฮะแต่อายุ27ปีหน้า28อันนี้ก็ยิ่งอายุเกินแต่ว่าอาจประสบการณ์เคยเล่นกับแมนซิตี้มาก่อน แต่ถ้าจะอิงตามสถิติเลย มันมีสถิติตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่าคนนี้มีความคล้ายโมซาร่ามากที่สุดนะครับนั่นก็คือ มูซาเดียบี้ที่เพิ่งย้ายจากเลเวอร์คูเซ่นมาอยู่กับ ทาง อาร์เซนวิลล่าสดๆหมาดๆอายุก็ไม่เยอะ23 24กำลังดี ก็น่าจับตาแต่ว่ามาดูก่อนแล้วกันมาดูฟอร์มปีนี้กับวิลล่าตลอด1ปีนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมาก็มียิงมีแอสซิสต์อยู่เรื่อยๆนะครับก็เรียกได้ว่าก็ประเดิมได้สวย นะครับ ส่วน type ที่3คือ มาดู type ที่3ครับ type ที่3 The next Salah according to the data ก็คือ เอาแบบพวกที่อาจจะไม่ได้ว่าไม่ได้เป็นซุปตา ไม่ได้ว่าอยู่ในเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อนแต่เป็นพวกที่แววดีจริงๆเมื่อดูจาก Data ข้อมูล ก็จะมีชื่อของทาเกบุสะคุโบะ ของโซเซดาที่ก็ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับการอายุก็เหมาะสม22ปีแบบอยู่ในสเปคนะครับอยู่ในสเปคทีมชาติญี่ปุ่นด้วยช่วงหลังเราก็เปิดตลาดทีมชาติญี่ปุ่นนะถนัดเท้าซ้ายเล่นทางฝั่งขวานี่คือสเปคเลย แล้วก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยจริงๆอ่ะเล่นแบบปีกไปเล่นอีกด้านนึงก็ได้ไปเล่นกองหน้าก็ได้เพราะเล่นมาทุกตำแหน่งแล้วคือเขาค่อนข้างสารพัดประโยชน์ แต่ที่ top ที่สุดเขาจะเล่นด้านขวาแล้วตัดเข้ามายิงแล้วก็ป่วนมากเป็นตัวพลิ้วนะฮะ สถิติการเลี้ยงก็ เป็นตัวท็อปของลาลิก้าเป็นรองแค่วินิซิอุสจูเนียร์กาลาสโกแล้วก็นิโก้วิลเลียมเป็นรองแค่3คนเขาคืออันดับ4เลยนะฮะสำหรับการเลี้ยงส่วนอีกคนนึงคือนี่ฮะโยอันบากาโยโก คนนี้ก็จะเป็นปีกวัย 20 ปีชาวเบลเยียมอยู่กับ PSV Eindhoven จะสังเกตว่าเราเริ่มติดต่อหาเขาบ้างเมื่อช่วงซัมเมอร์ติดต่อเฉยๆนะสอบถามเบื้องต้นต่างๆนานา แล้วก็มีข่าวว่าเบรนท์ฟอร์ดจะมายื่นซื้อ 34 ล้านปอนด์ด้วยแต่ว่านักเตะไม่ย้ายนะครับนักเตะไม่อยากไปเบรนท์ฟอร์ด นี่คือตัวเลี้ยงระดับท็อปของฮอลแลนด์แล้วก็ ประสบการณ์แม้ว่าจะอายุเพิ่ง 20 ปีแต่เล่นมาเป็น100 เกมแล้วรวมทั้งทีมชาติและสโมสร ในระดับ senior นะครับ แล้วก็ท้ายสุดท้ายนะครับท้ายสุดท้ายคือ ไม่ซื้อตัวแทนซาร่าเลย อารมณ์เหมือนตอนที่เราขายคูตินโญ่จำได้ไหม เราขายคูตินโญ่เราก็ไม่ได้ไปซื้อ playmaker เราไม่ได้ซื้อ playmaker ไม่ได้ซื้อไทคูตินโญ่มาแทนแต่เรานำเงินนั้น ไป generate ไปแบ่งปันส่วนจ่าย อาริซงเบเกอร์ จ่าย ฟานไดแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันโดยที่ แต่ถ้าเป็นเคสนี้มันก็แปลว่าเราต้องมีทางเลือกอื่นๆในการเล่นแทนซึ่งเขาก็บอกว่าเราอาจจะต้องแบบเช่นใช้ดีอาร์ตไปเล่นขวาใช้โชต้าไปเล่นขวาแทนหรือจะใช้เอเลียตล่ะไปเล่นแทนหรือจะเป็นเบนโดกที่เราพูดกันว่ามีโอกาสแบบลิเวอร์พูลจะค่อยๆปั้นขึ้นมา หรือจะเป็นเคสกอร์ดอนแต่เคสกอร์ดอนเนี่ยผมโดยส่วนตัวผมตัดทิ้งนะเคสกอร์ดอนเพิ่ง19 เดือนอ่ะเพิ่งกลับมาเล่นกับทีมเยาวชนได้อ่ะ แล้วผมมองว่ามันเสี่ยงไป กับกอร์ดอนคนอื่นก็ว่าเสี่ยงแล้วนะเคสกอร์ดอนแม่งยิ่งเสี่ยงเข้าไปใหญ่เลยกับการที่คุณจะหวังว่าเขาเป็นตัวแทนซาร่านะแต่ว่ามันก็เป็นอีกทางเรื่องนึงที่ก็ใช้ตัวที่มีปั้นขึ้นมาและเอาเงินตรงนั้นไปเสริมเช่นปีหน้าอาจจะซื้อตัวแทนฟันไดระดับท็อปกองหลังเข้ามาซื้อ คนนั้นคนนี้เข้ามาเพิ่มหรือเปล่าแต่ผมมองว่า เคสแบบนี้แม่งต่างกันจริงๆว่ะผมว่าปีกขวาต้องซื้อว่ะผมอาจจะมองอย่างนี้นะว่า คืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่า สมมตินะขายซาร่าได้150ล้านสมมติในอนาคต ไม่ถึงขั้นที่ว่าต้องเอา150ล้านมาซื้อปีกขวาคนเดียวแต่อาจจะแบบ ปีกขวา100ล้านและอีก50ล้านอ่ะคุณเอาไปซื้อกองหลังผมว่าแบบนี้ดีกว่า หรือแบ่งเลย75 75 75ซื้อปีกแทนซาร่าอีก75ซื้อกองหลังตัวท็อปแบบนี้ผมว่าเกิดประโยชน์มากกว่า มีใครเห็นด้วยกับผมบ้างก็ลองพิมพ์มาบอกแล้วกัน นะครับ ทิ้งท้าย มาดูเรื่องราวที่ 2-3 วันก่อนผมก็รายงานไปแล้วว่ามันมีข่าวจากอินดี้ซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อ ยังไม่ใช่สื่อ tier ระดับบนๆอินดี้บอกว่าลิเวอร์พูลเริ่มกลับไปคุยกับจูเลียนวอร์ดให้กลับมาทำหน้าที่ผอ.แต่วันนี้มีอีกหนึ่งแหล่งข่าวที่ก็ยังไม่ใช่ tier สูงเหมือนกันแต่ว่าก็ลองฟังดูเป็นสีสันแล้วกัน เขาบอกว่าลิเวอร์พูลก็แบบ ช่วงปลายซัมเมอร์ที่ผ่านมาพูดถึงต้นทางก่อนนะต้นทางจาก Anfield Index นะครับที่เพื่อนๆเห็นนี้หัวข้อก็คือ Is Julian Ward back involved with LFC transfers นะครับ Julian Ward กลับมามีส่วนร่วมกับตลาดซื้อขายลิเวอร์พูลแล้วหรือเปล่า แล้วด้วยนะใช้คำว่าแล้วด้วยนะมันเป็นช่อง2ด้วยเนี่ย Involve เติม ed นะฮะก็คือนะครับนี่คือหัวข้อ แล้วก็ พิธีกร 2 คนที่จัดรายการพอดแคสต์ก็คือเดฟเดวิสนะครับแล้วก็เทปดาวนี่ผู้ติดตาม 6,900 แล้วก็ เดฟเดวิสผู้ติดตามประมาณ 1,195 คน ก็ไม่ใช่นักข่าวดังอะไรแต่เป็นคนที่จัดรายการนี้นะไม่รู้ว่าเขาไปได้ข้อมูลอะไรแต่เขาบอกเขาได้ข้อมูลนี้มา ว่า หนึ่งเลยนะฮะ ลิเวอร์พูลไม่มีแผนใช้งานชมัคเค่ในระยะยาวเพราะไม่ตอบโจทย์ก็คือเดี๋ยวก็เนี่ยหมดสัญญา3เดือนก็แยกย้ายละไม่ต่อสัญญาชมัคเค่แน่ๆซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะเราทุกคนเห็นประจักษ์ผลงานว่าชมัคเค่ ยังไม่น่าผ่านในมุมของเราใช่ป่ะ พูดถึงยอชชมัคเค่นะอย่างที่2นะครับเดฟเดวิดบอกว่า เรื่องนี้ไม่ค่อยมีสื่อรายงานเท่าไหร่นักแต่ที่ผมทราบมาแล้วก็ทีมงาน Anfield Index ทราบมา ก็คือจูเลียนวอร์ดเนี่ยกลับมาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับทีมซื้อขายลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจนปิดตลาดเรียกได้ว่า2สัปดาห์สุดท้ายก่อนปิดตลาดเนี่ยลิเวอร์พูลไปขอให้จูเลียนวอร์ดกลับมาเป็นแบบ ผู้ให้คำแนะนำเป็น advisor เป็นพวก ที่ปรึกษาอารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งในรายงานชิ้นนี้ ไม่ได้บอกครับว่า ลิเวอร์พูลกลับไปคุยกับจูเลียนวอร์ดแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็กลับมาทำถาวรเลยไหม ไปง้อไปจีบกลับมาทำถาวรอีกรอบนึงหรือเปล่าไม่มีใครบอกแบบนั้นซึ่งเรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อเองแล้วก็ผมก็อยากย้ำเพื่อนๆนะครับว่าทั้ง Anfield Index หรือ Indy Kaila News ที่เคยรายงานให้ฟังก่อนอันนี้ 3-4 วันอะไรเนี่ย ก็ไม่ใช่สื่อที่น่าเชื่อถือแบบยังไม่ใช่สื่อ tier บนเอางี้ละกันนักข่าวสายหงตัวพ่อเจมส์เพียร พอจอยคริสบัตคอมเมลิซ่าเลดดี้นิวโจนเดวิดลินและอีกหลายๆคนที่เป็นสายหง ยังไม่เคยมีใครออกมาบอกเรื่องนี้เลย พวกนั้นคือพวกที่แบบวงในสุดๆด้วยซ้ำ แต่ผมตั้งข้อสงสัยว่าและพวก อินดี้ไคล่านิวเทปดาวนี่เดฟเดวิดอะไรพวกนี้จะไปเอาข้อมูลมาก่อนพวกนั้นได้ยังไงยกเว้นว่าก็อาจจะต้องแบบเป็นคนในจริงๆซึ่งผมก็ไม่ทราบเอาเป็นว่าใช้คำนี้ฟังหูไว้หูกรองเอาไว้ก่อน ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจติดต่อโฆษณาหรือจะเป็นสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็คนะครับ inbox มาได้ที่เพจโคตรแอ็คมาคุยกันก่อนรายละเอียดว่าอยากลงโฆษณาแบบไหนอะไรยังไงมี rate card ลองเสนอลองพูดคุยกันก่อนได้ที่ inbox เพจโคตรแอ็คหรือใน IG ของโคตรแอ็คได้ก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆอีกประมาณ 1,000 Subscribe จะครบ 300,000 Subscribe แล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทั้ง3เจ้าด้วยไม่ว่าจะเป็น Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400ปีบางกรอบหอมอร่อยกรุงเทพต่างจังหวัดมีหลายสาขานะครับสามารถหาซื้อได้ อย่าลืม Premium Craft Pizza รถยนต์ New SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid นะครับเต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับราคาเริ่มต้นราคาพิเศษมีโปรโมชั่นมากมายไปที่โชว์รูมทั่วประเทศพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับใครปูพื้นบ้านใหม่อย่าลืม SPC Smart Mat คุณภาพคับแก้วนะครับฝากไว้ด้วยช่องทางการติดต่อสปอนเซอร์แบบว่า สั่งซื้อหรืออะไรเงี้ยมีด้านล่างวิดีโอบันทึกรายละเอียดไว้ วันนี้หมดเวลาลาเพื่อนๆก่อนสวัสดีครับ